อยากเข้าอินเตอร์ธรรมศาสตร์ต้องใช้คะแนนอะไรบ้าง นี่คือคะแนนแต่ละคณะบันทึกหรือแคปเก็บไว้เลย แพทย์อินเตอร์ไม่กำหนดเกรดขั้นต่ำ ใช้วุฒิม.ปลาย IGCSE A Level หรืออินเตอร์อื่นๆก็ได้ แต่ต้องมีคะแนน IELTS ด้วย ค่าเทอมประมาณ 400,000 ปลายๆต่อเทอม วิศวะอินเตอร์ เกรดเฉลี่ยไม่มีขั้นต่ำเหมือนเดิม แต่รับ GED ด้วย คะแนนอังกฤษก็ไม่มีขั้นต่ำ แต่ก็ต้องยื่นนะ แล้วต้องมีคะแนนสอบมาตรฐานด้วย บริหารอินเตอร์ IELTS ต้องอย่างน้อย 6.0 และแต่ละ part ต้องไม่ต่ำกว่า 5.5 และ SAT ต้องเป็นคะแนนที่สอบปี 2023 ขึ้นไป ค่าเทอมประมาณแสนนิดๆต่อปี นิติศาสตร์อินเตอร์ เกรดเฉลี่ยไม่บังคับ รับ GED ได้ ต้องใช้คะแนนทั้งภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์เลย การสื่อสารภาษาอังกฤษธุรกิจอินเตอร์ คณะนี้เกรดเฉลี่ยต้อง 3.00 ขึ้นไป หรือ GED ต้อง 165 ทุกวิชา แต่คะแนนภาษาอังกฤษมีให้เลือกเยอะเลย หรือถ้าใครอยากเข้าคณะไหน ทักมาปรึกษาพี่ๆ Eng for Edu ได้เลย กับคอร์สที่จะพาเข้ามหาลัยอินเตอร์อย่างคอร์ส IELTS หรือ GED และอีกหลายหลักสูตร คอร์สออนไลน์ไม่มีวันหมดอายุ มีเนื้อหาอัปเดตทุกปีมาดูซ้ำได้เรื่อยๆ เรียนกับทีมติวเตอร์จบตรงสายจากจุฬา แล้วก็ถ้าสอบได้มากกว่า Band 7 คืนค่าเรียน 50% ทันที